Yes.
FC FC give you but you give to Mumu.
อ่า yes.
Forget forgot in my home.
<laughs> น่ารักมาก
And now this is ของพี่ดาริน
อ่ะพี่ดารินโฮมค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าสวยมากสวยมาก
พี่ดารินสวย
อ่ะพี่ดารินโฮมค่ะ
พี่ดาริน I know.
พี่ดารินปกติสวย ขอโทษขอโทษค่ะ
น้องกามินสวย number one and พี่ดารินโฮมสวย number two พี่ดารินสวย number three.
พี่ดารินจริงๆสวยมาก
น้องกามินจริง ๆ สวยกว่าเยอะ
คามินสวยพยายาม
พี่ดารินแก่
แกอะไร
แก่ is a old.
โอ้
Old is a
ไม่อะไร ไม่ไม่ค่ะ พี่ดารินไม่ไม่ไม่จริงๆ พี่ดารินจ้าพี่ดารินไม่ไม่ old ค่ะ อันนี้พุ่งมาหน่อยค่ะ
พี่ดารินก็มีนิดหนึ่ง
ว้าว
น้องกามินกินเก่ง
กามินอีกามินกินยังค่ะ
น้องกามินกินอะไร
ยังค่ะกามินยังไม่กินค่ะ I need กินค่ะ
น้องกามิน
ค่ะ
พี่แม็กซ์
ค่ะ
buy Korea ดองกุ้ง and แซลมอน for น้องกามิน
โอ้
When น้องกามิน come to Thailand.
Yes คือพี่ดาริน sell
ดาริน give you.
อ๋อ oh my
This is Max This is Max Max give money for พี่ดาริน and พี่ดาริน buy กุ้ง and แซลมอนดอง for น้องกามิน
โอ้จริงๆตัวไหนเลยอ๋ออ๋อจริงๆอร่อยกามินคือกินคือ if กามิน go to Thailand ค่ะกามินจริงๆเร็วกินค่ะ
Can พี่ดาริน see you in Thailand?
ค่ะอ่ะ how can ค่ะ
พี่ดาริน want to see you.
Me too, me too. but จริงๆไม่รู้กามินวันคือ just จริงๆแป๊บนึงmaybe then short time.
Yeah.
ไป Thailand ค่ะ
And พี่ปู
ค่ะ
พี่เปิ้ล
ค่ะ
Very miss you.
อ๋อ
You know.
Yes, me too ค่ะ Me too จริงๆนะคะ I miss you all ทุกคนจ้า
น้องกามินสวยนะ
อ่ะอะไร
And now น้องกามิน have a long hair.
Yes, ตอนนี้조금 조금 long hair ค่ะ Before พี่ดาริน meet before หก already หก돈 컷? 근데 그 가민 막 here hair ค่ะ ตอนนี้ here ค่ะ 네, พี่ดาริน พี่ดาริน พี่ดารินสวยสวย long hair long hair สวย
น้องกามินสวยกว่า
กว่า
กว่า more.
อ่ะพี่ดารินจะอะไร
น้องกามิน
ค่ะ
พี่ดาริน love you นะ
จริงๆกามินจริงๆพี่ดารินรักมากๆค่ะจริงๆ
But now พี่ดาริน love พี่เจ power more than you.
Me too. 제이파워 막 그 코크 มากๆค่ะ 제이파워 그พี่ดารินsister care กามิน막 그 in Thailand time thank you เจพาว막 say thank you มากๆค่ะ
พี่ดารินพูดเล่นนะคะ พี่ดาริน love น้องกามินที่สุดนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะดารินจังว่ายังไม่นอนคะ
ยังไม่นอนค่ะ
อ่า now
กามินยังไม่นอนทู
ค่ะกามินตอนนี้ come back home ค่ะอ่ากินว้าอะไร <laughs> inside อะไรนะคะอะไรอะไรคะ
หมาค่ะ
มา
Yeah หมาแดง
โอ้ dog dog
Yeah หมาแดง
มาแดง
Yes, this is หมาแดง
잠깐만 พี่ดารินจ้าระวังค่ะ
น้ำหมาแดง
น้ำมาแดงคือแต่ว่า but AI is AI something มาคือ
หมา is a dog.
ซับ ซ้อน ค่ะ
หมา is a dog. แดง is red.
red
Red.
red
สีแดง
red อะไรนะคะ
Red is สี
สีแดงสีแดงอ่าสีแดงค่ะอ๋อ
หมาแดง
หมาแดง
น้ำ is water.
Water อร่อยว้าว근데 water is 막 why package is นะมาคะ
เบียร์
아
<laughs>
เบียร์อ่ะเบียร์กามิน막 패키지 is 막ทำไมแดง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 괜찮아 พี่ดารินค่ะ 괜 찮아 แดงแดงแดง
นั่นแหละ one shot one shot น้ำใจกิเตมูเน่
โอ้โอ้남자이기 때문에
ใช่ไหมคะ
ค่ะเก่งมากค่ะจริงๆเก่งมากเก่งมากค่ะ
พี่ดาริน want to
ค่ะ
enjoy with you in the next time.
อ๋อค่ะ me too ค่ะ
บึ้ง And พี่ดาริน want to wear bikini with น้องกามิน in the
กามินตอนนี้พุงมาหน่อย
club.
I can't.
It's okay.
It's okay ค่ะ
We don't care.
นี่
พี่ดารินกินก็มีเหมือนกันนะคะ
อ่ะพี่ดาริน body สวย
คุณ คุณหมอน้อย is
พุงมาหน่อย
one piece is okay.
One piece is okay. I have one piece ค่ะอืมอ่ะ yes.
พี่ดาริน want to see you คุณไลออน someone tell me กามินสวย
อ่ะโอ้อ่า miss you จริงๆ
Miss you too.
อ่าจริงๆ I want to there คือพี่ดาริน home.
But it's far from Bangkok.
Yes.
3 hours.
โอ้
But someday, someday.
คือ just รู้สึก
I want to go to your home too น้องกามิน
มาแล้วค่ะอ่ะมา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 ค่ะ
Really?
Yes, when they come เกาหลี I ช่วยด้วยคือ sister ค่ะ
If พี่ดาริน go to Korea, can I go to your house?
ค่ะโอ้ of course ค่ะ
Yeah. สัญญาภาษาเกาหลีว่าอะไรนะคะ
สัญญาค่ะสัญญาค่ะ
ยักษุ
약속
ยักษุ
ค่ะ
โอเค เย้ทุกคน
จริงจริง
ทุกคนเป็นพยาน ยักษุขอบคุณค่ะทุกคน
약 สัญ ญา
เย้พี่ดาริน love น้องกามินนะคะ
จริงๆพี่ดารินจะอินดีมากๆค่ะมาก Thank you so much ขอบคุณมากๆ miss you ค่ะ
คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆเลย See you in Thailand.
อ๋อ I want see to คือพี่ดารินจ้า
ไก่ย่างส้มตำ
I want มัก sister มัก thank อ่า miss you มากๆจริงๆคิดถึงมากๆค่ะโมเออาร์เธอร์โลลาเฮเดนคิดถึงมากๆน่ารักมาก
พี่เบียร์พี่เบียร์ you MVP told me ย่างไก่รอ
ค่ะ ย่างไก่โล
วิเศษไก่ย่าง
มิเซไก่ย่างไก
แล้วก็
่
remember วิเศษไก่ย่าง
มิเซไก่ย่างอร่อย
อร่อย
อร่อย
Yeah.
พี่เบียร์รีสอร์ทจริงๆอร่อย
เนอะ
จริงๆจริงๆอ่า I want to go. ส้มตำ and ปะปะปุงปุ๊ปะปุงปะปะปุง 푸 파
What is ปะปะปู
빠빠뿡 ทุกคน 빠빠뿡 อะไรนะคะ คือกามินชอบ 빠빠뿡 빠빠뿡 คือ morning glory จ้า
ผัดผักบุ้งโอ้โห ทำไมพี่เบียร์รู้ พี่เบียร์โน ผัดผักบุ้ง
팍팍뿡 팍팍해. 아, 답답해.
ผัดผักบุ้ง ปะปะปู แต่ว่าทุกคนแปลออก This is น้องกามิน
팍
language เป็นภาษาน้องกามิน ใช่ไหมคะ
อะไร I'm sorry ขอโทษค่ะ
พี่ดารินดีใจมากเลยนะคะ
ดีใจดีใจเช่นกันค่ะกามินจริงๆดีใจจังเลยมีความสุขจะตาย
โอ้ย
Thank you มากๆค่ะพี่ดารินจ้า
น้องกามิน
ค่ะ Thank you นะคะพี่ดารินจ้าพักผ่อนนะคะ I
น้องกามินนะคะ I love you see you
See you ค่ะ See you
น้องกามิน go enjoy with your TikTok
สู้ๆนะคะ ค่ะ Enjoy TikTok see you PK
อะไรกินพันคำนะบวน
ค่ะ โอเคค่ะดารินจ้า Thank you so much. Bye bye.